พ้อเห็ดตะไคร้ค่ะ เบิ่งแหน่ ส่อน แม่นแม่นค่ะพี่น้อง เคลียร์ขึ้นแล้วค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ โอ้ย กำลังพอดีเลยค่ะ ห้ามไปไว มันเหยียบ <laughs> ห้ามฟ้าว ปาด บานเบิดเอาโลด เมื่อวาน เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 ปื๊ด เบิ่งเถอะ อุ้ย พุ่นน่ะ เพียค่ะ เพีย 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 ปาด สะออนหลายค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกหาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วนะคะ เอาเนี่ยค่ะ เห็ดชุดแรกของสาวแพรวนะคะ เขามาก็ได้มาเป็นเห็ดหน้าขาวหน่อยนึงแล้วนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยนะคะ เฮาก็ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะ ว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือซุมื้อบ่นะคะ พิกัดเนาะค่ะ ก็โคกบ้านซับมงคลเนาะค่ะ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ไปค่ะ เห็ดก่อดอกแรกแหกหมานในคลิปค่ะพี่น้อง ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่าย มาถ่ายดอกแรกให้เบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดที่สาวแพรวได้มานะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ งามๆเลยค่ะ พ้อเห็ดตะไคร้ค่ะ เบิ่งแหน่ ส่อน แม่นแม่นค่ะพี่น้อง เคลียร์ขึ้นแล้วค่ะ พุ่นน่ะ ป๊าด ดอกเป็นตากินบ่ค่ะ อุปูอิปิอยู่ มา ตาสะออนนี่ โอ้ย กะตามาหกเลยค่ะ เห็ดก่อค่ะ พูนหมู่มันอีกสองดอกอยู่ข้างๆกันพุ้นค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ โอ้ย กำลังพอดีเลยค่ะ สองดอกนี่เป็นเห็ดก่อบางค่ะพี่น้อง เห็ดนาแลค่ะ มันจะได้บ่หลายจ้ะ เพิ่งมาจ้ะ
โอ้ มาเก็บเห็ดเป็นเนาะ มาผู้เดียวติ
มากับแฟนค่ะ
แม่อยู่ทางไหนล่ะ
มากับแฟน แฟนเพิ่นก็ไปหาของเพิ่น ไปไผไปมันค่ะ
เอ้า พ่อเห็ดหยังอะ
เห็ดนาแลค่ะ
เห็ดนาแล โอ้
เห็ดนาแลค่ะ สองดอก เอามีดก่อน กำลังอันนี้เลยค่ะ เอามันติดกัน เบิ่งเห็ดถ่านเลือดหุ่มนี่ค่ะพี่น้อง พุ้นนะ เขาเคลียร์หนีจากแล้วเนาะค่ะ อันนี้เหลือตาเพิ่นเนาะค่ะ <laughs> มาเก็บนำกันค่ะ ดอกกำลังพอดีเลยค่ะ เบิ่งท้อง ยังอ่อนๆ ขาวๆ อยู่ เห็ดกอใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ หมู่มันค่ะ กำลังเป็นตูมงามๆ เลยนะคะ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะ ว้าย แมงมุมเกยอีกแล้วค่ะ โอ้ย หนักคักค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกสองตูมค่ะ เพิ่นเคลียร์ออกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นคือสิฟ้าวค่ะ เพิ่นบ่เห็น เสร็จโจรค่ะ <laughs> เสร็จโจรนำก้น เห็ดเผิ้งแดงขาโกนค่ะ ขาโกนหรือขาเน่าเนาะค่ะ เพราะว่าขามันมักเน่าค่ะพี่น้อง เห็ดกอบางค่ะ นี่ค่ะ เคลียร์ขึ้นมาค่ะพี่น้อง บ่เห็น เนี่ยมันเกิดไปจังซี่
อีหล่าแค่หมดไป
อีหล่าเพิ่งมาฮอดค่ะ นี่ค่ะ อย่า อย่า ยังว่าพุ่น ไปเอาพุ่น
สิเปิดไว้ สิเปิดไว้ให้
ไอ้การแย่งกันเกิดขึ้น <laughs> ป๊าด มันบานเบิดเนาะ ใบไม้มันหนาโพดนะ นี่ค่ะพี่น้อง เอ้า เห็ดอันนี้แห้งบางฮะ ก็คือบ่เขี่ยเอาซะนะ
เราไปได้กะต่าหนึ่ง เราไปกะต่าหนึ่งแล้ว แล้วว่าไปหาเห็ดอย่างอื่นนำครับ
โอ้
อย่างไงได้กะต่า
ค่ะพี่น้อง ใส่เบิ่ง เบิ่งของเพิ่นดู เปิด จริงถูกเพิ่นไปลอยเอาเห็ดมาแต่ใดบุ มาเก็บนำกันค่ะ <laughs> ลงรถได้ก็ไป ไผไปมันนี่ก็ได้
ไอ้ก็ว่าสิลงมาเชียร์นี่นะ เห็นอีหล่างัวๆ ก็เลยจอบลง
อีหล่าก็ฮอดแต่มาฮอดค่ะ ห้ามไปไวมันเหยียบ <laughs> ห้ามฟ้าว ป๊าด บานเบิดเอาโลด เมื่อวานก็มาเคลียร์เบิ่งได้ แต่ว่าสันบ่เห็นมันยังตูมอยู่ ห้ามก้าวขาเงา
ไอ้มีเชียร์นำทางอยู่เด้อล่ะ
เด้ อันนี้ก็ค่อยไปได้อนี่ ยังบ่ทันได้ไปใดได้อนี่
มันเกิดออกมาที่บ่
เกิดไปเบิด ฟ้าวหลายเนาะ
ฟ้าวเนาะ ย่านบ่ทันอีหล่าไหม
ไปอีกแล้ว โอ้พี่
เพราะว่าย่านบ่ได้เห็ดอย่างอื่น เราเขาเคลียร์
เด้ เอิ้นข่อยตัว เดี๋ยวข่อยไปเก็บเอา เห็ดนาแหล่สองดอก เห็ดนาแหล่ค่ะ บานนี้จากซ้ำ ค่ะ อีกดอกหนึ่ง
เออ มางานให้แหล่สีม่วงนู่นน่ะ มันไม่แหล่
เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกนี้ โอ้ย พี่น้อง เห็ดผึ้งแดงค่ะ โอ้ย น่ะ นี่ สาม สี่ดอกค่ะ เก็บนำกันค่ะ เก็บสามดอกนี้ก่อนนะคะ เห็ดก่อบางอีกค่ะ เห็ดถ่านบางค่ะ ดอกแข็งดีดี เห็ดมื้อนี้เริ่มบานแล้วนะคะพี่น้อง เห็ดหยังน้อนี่ โอ้ เห็ดนาแล นาเขียวค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อันนี้ตั้งกล้องบ่ได้นะคะ ฮกฮกค่ะพี่น้อง เห็ดก่อบางค่ะ มื้อนี้ได้แต่เห็ดบาน เห็ดบานๆ เบิ่งค่ะ เขาเจ้าเหยียบมุ่นเมิดค่ะพี่น้อง เป็นที่เสียดายคักเนาะค่ะ เฒ่าถิ่มเบิดเอาโลดค่ะพี่น้อง เอาดอกใดที่เอาได้เนาะค่ะ ดอกใดที่แข็งเราต้องเลือกเอา โอ้ กล้องก็ถือพี่น้อง เอาได้บ่ดอกเนาะ แข็งอยู่ค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 ปื๊ด เบิ่งเถอะ โอ้ย พุ่นน่ะ เพียค่ะ เพีย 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 ป๊าด สะออนหลายค่ะ เก็บนำกันค่ะพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อค่ะ เอ้ย ปาไว้สองมื้อค่ะ เฒ่าบาน มีจากหมดเอาโลด แต่ว่าดอกแข็งดีดีค่ะ เอาได้อยู่ ดอกใดมันเอาบ่ได้ เฮาจั่งบ่เอา อันนี้คือเนี่ยนะ บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ตาสะออนหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บึ้ย เพียค่ะ เพีย เนี่ย เนี่ย เก็บ เก็บค่ะ เก็บ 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 โอ้ย บ่น่าเว้นเลยค่ะพี่น้อง เว้นไว้สองมื้อ บานเบิด แต่ไคแน่มันยังบานแข็งๆอยู่ บานเอาได้อยู่ค่ะเนี่ย เห็ดนาแลค่ะ เห็ดหุ่มนั่นเบิดแล้ว <laughs> มันเฒ่าหลายนะคะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยอันนี้ปานใดนะคะ นี่ค่ะ เต็มกระต่าแล้วเด้ เห็ดหมู่เดียวนะคะ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ เห็ดถ่านบางหมู่นี่ค่ะพี่น้อง หมู่หนึ่งนะ ป๊าด บานบักคักเลยบานน่ะ เอาได้บ่ล่ะค่ะ เบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ โอ้ ดอกแข็งดีอยู่ค่ะ นี่ ดอกแข็งดีดี เอาอยู่ถ้าดอกแข็งอะ ถ้าดอกบ่แข็งจั่งสิบ่เอาเนาะค่ะ นะ โอ้โห แต่ละดอก นี่ดอกหนึ่งค่ะ แดดกระเรียมตาค่ะ บ่เห็นดอกนี้เกือบมันเหยียบค่ะ โอ้ย เบิ่งผู้ใดมาเตะเห็ดจนเหี่ยวจนเอาบ่ได้ค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ มื้อนี้ก็เอาความหมานมาฝากคือเก่าค่ะ ไปญาดเห็ดกับเพิ่นนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาญาดสาวแพรวนะคะ ก็คนฮู้จักกันละค่ะ ก็เลยญาดกันเนาะพี่น้อง เป็นเห็ดก่อบาง ก็แบ่งๆกันเก็บไปนะคะพี่น้อง เก็บญาดกันนะใส่กะม่วนเด้อค่ะพี่น้อง ม่วนไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็หมานเห็ดหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ ก็เห็ดก่อ เห็ดเผิ้ง แล้วก็เห็ดก่อบางแน่เนาะค่ะ เห็ดเผิ้งแดงเฮาก็ได้มาอยู่นะคะ ช่วงท้ายๆ เฮาบ่ได้เห็ดอันถ่านบานค่ะพี่น้อง ก็ยังดอกแข็งๆ งามๆ อยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะของบ่าวอีดอ่ะ เพิ่นก็หมานอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หมานปานใดเนาะ เฮาแยกกันไปเนาะค่ะ เห็ดมื้อนี้ก็ช่วงอยากเฒ่าแน่แล้วเนาะค่ะ อยากบานเป็นส่วนหลายเนาะค่ะ ดอกตูมก็หาบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะค่ะพี่น้อง จักแม่นเห็ดอีหยังสิออกต่อไปอีกเนาะค่ะ สาวแพรวย้านเป็นเห็ดเผิ้งแดงอยู่ค่ะ แต่บางดอกก็เฒ่าก็บอกบ่ถืกคือกันเนาะค่ะ เอ้า สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ